โอเคฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีฮะก็ผมไม่รู้ว่าคุณเข้ามาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะนะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บัวไข่เดช Relationship Story กันแล้วนะฮะก็ คราวนี้เราก็มาถึงเขาเรียกว่าคนใหญ่คนโตบ้างเล่นของสูงกันแล้วล่ะตอนเนี้ยนะถึงแม้น้องจะตัวไม่สูงเท่าไหร่ก็เถอะนะ ซึ่งคนที่จะวันนี้ก็คือฮินะนั่นเองซึ่ง รู้สึกว่า ผมต้องหาภาพฮินะให้ได้ก่อนที่จะต้องทำอย่างนี้ซะเอาละถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจัดการเรื่องรูปทีหลังกันนะ ตอนนี้ก็ เรามาเริ่มกันดีกว่านะ ตอนที่หนึ่งประชุมกลางดึก โดโซไปไหนวะ เดี๋ยว คุณครูมาที่ดาวเทาเก็บปกครองเกณฑ์หน้าตามที่สัญญากับฮีนะเอาไว้ คงเป็นเพราะช่วงกลางดึกบริเวณนี้จึงไม่มีใครอยู่เลย รู้สึกขนลุกอย่างนั้นไม่รู้ ว่าแต่ ทำไมฮีนะถึงมานัดเจอเวลานี้นะ โอ้อยู่นั่นเอง คุณครู ฮะ เขาว่าไงฮีนะจัง เออ ฮีนะจังงั้นเหรอ อย่าใช้คำเรียกที่ไม่ดูลำบากใจได้ไหม ขอโทษด้วยที่เรียกมากลางดึกแบบนี้ พอดีฉันค่อนข้างเป็นคนดังในเคนน่า เวลาไปไหนมาไหนก็มักจะมีคนมองบ่อยๆ มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนว่าถูกจับตาดูอยู่นะ เพราะงั้น ถ้าเห็นถ้ามีใครเห็นว่าฉันอยู่กับครูคงจะเป็นเรื่องไวกว่านี้อีก และเพราะอย่างนั้น ฉันเลยขอให้ครูมาเจอตอนดึกแบบนี้ ฮีดานี่เหมือนไอดอลเลยนะ เดี๋ยวไปพ้นอีเวนต์ไอดอลเลยนะ อะ ไอดอลเหรอ เปล่านะ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ฉันไม่ได้รักสดใสเป็นประกายแบบนั้นสักหน่อย ไม่จริงเธอน่ะน่ารักสดใสประกายประกายมากเลยนะ ก็นะ อาจเหมือนตรงที่ไม่ค่อยเวลาส่วนตัว แล้วก็ต้องคอยใส่ใจสิ่งรอบตัวก็ได้ อืม ฮีน่าก็น่ารักนะ คุณครูชอบพูดเรื่องเหลวไหลแบบนี้อยู่เรื่อย มันทำให้ชื่อเสียงคุณครูไม่ดีนะ รู้บ้างหรือเปล่า ถึงคุณครูจะเป็นผู้ใหญ่ ฉันไม่ก็คิดจะมองข้ามไปง่ายหรอกนะ ทำตัวดีหน่อยจะดีกว่า <laughs> ถูกดุซะแล้วล่ะ แต่ว่าครูพูดจริงๆนะ หืม เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ทำไมถึงทำหน้าจริงจังแบบนั้นล่ะ ฉันนั้นหมายความว่า คุณครูพูดโกหกสักหน่อย แต่ฉันรู้ตัวเองดีว่าฉันไม่ได้น่ารัก เดี๋ยวสิ ฉันไม่เรียกคุณครูออกมาเพื่อคุยเรื่องนี้สักหน่อย มาคุยธุระกันเลยดีกว่า เวลาคุยกับคุณครูชอบคุยของนอกทะเลอยู่เรื่อยเลย เอาละ เหตุผลที่ฉันเรียกคุณครูมาก็คือ ฉันอยากอธิบายข้อมูลเรื่องสถานะการรักษาความปลอดภัยของเกเฮน่าของไตรมาสนี้ให้ฟัง และขอคำแนะนำสำหรับพัฒนาแผนการสืบร่วมของภายหน้าหน้า เอ๊ะ เรื่องคุยเรื่องงานเหรอ ก็ต้องเรื่องงานแล้วสิ คิดว่าฉันเรียกคุณครูมาแบบนี้เพื่อคุยเรื่องส่วนตัวเลยงั้นเหรอ อืม คิดว่าเชิญชวนมาเดทซะอีกนะ คุณครู รู้แล้วรู้แล้ว คุยกัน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  ครูอ่านเอกสารที่นะเตรียมมาแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อืม คุณครูคิดแบบนั้นเหรอ น่าเป็นข้อเสนอที่ดีเลยนะ ที่จริงครูไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ไม่หรอก การรับฟังความคิดเห็นจากมุมมองที่ต่างออกไป ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เรามองภาพรวมได้เป็นกลางมากขึ้น เพราะงั้น ความคิดเห็นของครูก็สำคัญเหมือนกับฉันเหมือนกัน ฉันไม่ค่อยมาขอความคิดเห็นจากผู้ใหญ่มาบ่อยเท่าไหร่หรอกนะ แสดงว่าฮิระน่ะเชื่อใจครูใช่ปะ ก็ ก็แน่นะสิ ถึงจะเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาไม่ค่อยได้ก็เถอะ อ้าว อย่าด่าครูแบบนั้นสิ แต่ว่าคราวหน้าฉันอาจจะมาขอให้ช่วยอีกก็ได้ ถึงจะแค่ช่วยกลางคืนก็เถอะ เรียกได้ตลอดเลยนะ ขอบคุณนะ คุณครู ดึกมากแล้ว ฉันควรกลับไปพักแล้วล่ะ ถ้างั้น ไว้เจอกันนะ คุณครู แล้วเจอกันนะฮิระจัง ฮิระบอกลาแล้วเดินกลับไปได้ท่าทางอิดโรยเล็กน้อย ไปพักเถอะไป อืม ก็นะ ก็ควรไปประมาณนั้นอยู่แล้วนะ ต่อไปเหตุผลที่มีน้ำหนัก ว่าไงคุณครู ทีนี้คือ อ๋อ พวกนักเรียนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่ เพราะปฏิบัติการของคณะกรรมการวินัยหนัก ที่นี่เคยเป็นพื้นที่อันตราย แต่หลังจากปฏิบัติการครั้งล่าสุด ก็น่าจะปลอดภัยไปสักสองสามวัน ฉันคิดว่าคงไม่มีใครจำฉันได้หรอก เพราะงั้นเรามาเจอกันที่นี่ได้ ฮิระกังวลเรื่องคนอื่นมากไปหรือเปล่า ช่วยไม่ได้นี่นะ ฉันทำแบบนี้เพราะว่าคุณครูนะ คุณครูก็คงรู้ดีว่าฉันมีศัตรูอยู่เยอะ ทั้งในและนอกโรงเรียน พอคิดว่าถูกจับตาตลอดแบบนี้ มันจะปลอดภัยกว่ากัน ถ้าคนอื่นรู้เข้าว่าฉันออกมาเจอคุณครูแล้วก็ คุณครูต้องต้องตัดอะไรมากแน่ๆ ก็วิดีโอคอลก็ได้นะ ทำไมล่ะ คิดไม่ได้เหรอ ที่พูดมามันก็ถูก แต่ว่า คือว่า แต่บางครั้งเจอหน้าก็สะดวกกว่านะ รู้สึกเหมือนคุณครูกำลังล้อฉันเล่นเลย ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ การบางประเภทก็ควรต้องมาเจอหน้ากัน เรื่องนี้ก็เหมือนกัน เราแค่มาเจอกันเพื่อทำงานให้เสร็จก็เท่านั้นเอง มันไม่ได้เพียงอะไรผิดปกติสักหน่อย และแบบนี้มันจะไม่ยุ่งยากเหรอ งั้นเหรอ ไม่เห็นเข้าใจเลย กลางดึกแบบนี้ เรื่องยุ่งยากหลายๆเรื่อง งั้นเหรอ อืม งั้นเหรอ อะไรนะ ขอนึกแป๊บ เฮ้อ หลังจากคิดอยู่สักพัก ฮินะก็ได้ข้อสรุปบางอย่าง คือ คือ คุณครูพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันกับคุณครูงั้นเหรอ ฉันไม่มีทางทำเรื่องน่าอายแบบนั้นเด็ดขาด ถ้ามีใครเข้าใจผิดแบบนั้นแล้วก็ ฉันจะไปจัดการ ใจเย็นๆ ที่คุณครูพูดมาก็ถูกแล้วล่ะ เพราะว่าคนชอบที่ชอบข่าวลือมีอยู่ทั่วทุกที่ พอมาคิดดูแล้ว การนัดคุยตอนกลางคืนมันอันตรายจริงๆด้วย บางทีการนัดเจอตอนกลางวันน่าจะปลอดภัยกว่า แต่ตอนกลางวัน ฉันมีงานอื่นที่ต้องจัดการเยอะไปหมด ถ้างั้นแล้ว ฉันจะไปเคลียร์คุณครูตอนไหนดีล่ะ ถ้าไม่สะดวกจริงก็โทรมาหาก็ได้นะ ฮินะคุ้นคิดอย่างหนัก แล้วก็ตัดจบไปซะอย่างนั้นเลย แย่มากเลยละ โอเค ต่อไป การชื่นชอบกับคนอื่น ทำไมเหรอฮินะ อ่า สวัสดี คุณครู ได้เจอฮินะจังตอนกลางวันด้วยล่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อยนี่ อย่าทำเหมือนเห็นผีแล้วก็แสกๆจะได้ไหม คราวก่อนบอกไว้แล้วนี่ว่าจะเจอกันตอนกลางวันนะ วันนี้ไม่ยุ่งเหรอ อ่า ไม่หรอก ฉันไม่ได้ยุ่งตลอดเวลาหรอกนะ ฉันจัดตารางงานใหม่ เลยพอเวลาว่างเวลาว่างประมาณสามชั่วโมงน่ะ ฮะ แค่สามชั่วโมงเองเหรอ หืม มะ ไม่พอเหรอ ฉันคิดว่าแค่นี้จะพอแล้วสำหรับการช้อปปิ้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องไหนค่อยคิดก็ได้ ไปเถอะ อ่ะ เออ อืม คุณครูเข้าห้างกับยีราฟซะเลย ไม่ค่อยมีคนเลย คุณครูคงเลือกที่นี่เพราะคนน้อยสินะ ให้ตาย แล้วเรื่องสำคัญที่จะบอก มันคืออะไรแล้วนั่นน่ะ แค่อยากเดทอะ จบนะ คิดแล้วเชียว ร้านเครื่องประดับนี่นะ มันแต่รูปสัตว์ที่เราลึกเต็มไปหมดเลย หืม ฉันชอบอันไหนแล้วเหรอ ไม่ละ ฉันไม่ชอบของพวกนี้หรอก มีเด็กนักเรียนหลายๆคนชอบของน่ารักน่ารักพวกนี้อยู่ก็จริง แต่ฉันไม่ชอบหรอก แถมไม่รู้ด้วยว่าตัวการ์ตูนพวกนี้ชื่ออะไร เราไปร้านอื่นกันดีไหม ร้านเกมตู้นี่นะ ฉันเคยเล่นหรือเปล่าน่ะเหรอ ไม่ละ ฉันไม่สนใจที่แบบนี้หรอก มีหลายคนส่งเสียงดังหนวกหู แล้วก็แสงสีแสงสีแสบตาไปหมด แถมคนก็เยอะด้วย แล้วจะไปไหนล่ะถ้างั้นล่ะ อ่า ไปบ้านครูไหมล่ะ น่าจะสองคนนะ ฉันรู้ว่าคนอื่นชอบมาที่นี่เพื่อมาได้สนุกกัน แต่ฉันไม่ชอบเลยสักนิดเดียว เพราะงั้น ไปที่อื่นกันเถอะ นั้นขายเสื้อผ้าแนวสตรีทแฟชั่นสินะ มีนักเรียนไม่กี่คนหรอกนะ ที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดออกมาเที่ยวกันวันในวันหยุดนะ มีเสื้อผ้าที่ฉันชอบหรือเปล่าน่ะเหรอ ไม่ละ ไม่มีเลย ทำไมต้องซื้อเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นด้วยล่ะ อ่า ฉากอย่างนี้ครูก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะ ครูก็คอย ครูก็ตะล่อมตะล่อมคอสเพลย์เหมือนกันนะ บางทีนะไม่ต้องว่ากันแบบนี้ก็ได้นะ ฉันมีชุดนักเรียนอยู่แล้ว ไม่เห็นเราซื้อชุดอื่นเลย ซื้อซื้อเรามาสักตัวซื้อลองไหมอะ อืม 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 เลือกนาน ไม่รู้เลย ขขอโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทั้งคนทั้งสองคนก็แวะร้านอาหารสำหรับครอบครัวใกล้ๆนี่แสดงว่าคุณจะได้ใช้ คุณจะได้ใช้นามสกุลเดียวกับฮินะแล้วเหรอ มีอะไรเหรอฮินะจัง หืม เปเปล่าหรอก แค่วันนี้ มันไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เท่านั้นเอง ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า วันนี้ฉันทำพังซะแล้ว ฉัน เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่สนุกสินะ ฮ่า ฉันเองก็รู้เรื่องนี้อยู่ดีแล้วล่ะ แต่ครูชอบฮินะที่เป็นแบบนี้นะ ยอมให้ฉันแบบนี้อีกแล้ว จริงๆเลยเชียว รับอะไรดีครับ อ๋อ อืม ฉันขอกาแฟดำ ไม่ใส่ไซรัปกับนม แล้วคุณครู หืม มีอะไรเหรอ ชอบอะไรเหมือนผู้ใหญ่เลยนะ เอ๊ะเอ่อ ผู้ใหญ่เหรอ <laughs> พูดอะไรน่ะ คุณครูต่างหากที่เป็นผู้ใหญ่ ฉันก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ตัวเล็ก ขี้หงุดหงิดและไม่น่ารักเลย ไม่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  ถึงแม้เธอตัวเล็ก แต่เธอก็หงุดหงิดเป็นพวกงานของเธอ แล้วก็น่ารักมาก แต่ว่าฉันก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่ชื่นชมความเป็นผู้ใหญ่ของคุณครู วันนี้คุณครูต้องหมดสนุกเพราะฉัน เพราะงั้นไม่ต้องพยายามใจดีกับฉันก็ได้ หลาสักหน่อยนะ วันนี้ควรได้ฮินะเห็นฮินะยิ้มด้วยนะ อืม อืม รีบสั่งอาหารหน่อยได้ไหมครับ อย่ามัวแต่จีบกันครับ โอ้โหหุ่นยนต์หุ่นขนาดขนาดเด็กเสิร์ฟยังบอกว่ารีบๆสั่งเถอะครับ <chuckles> สงสัยมันรีบอะมั้ง คนน้อยยังบ่นมากอีก